สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับวันนี้ครูอภินันท์ก็มาพบกับนักเรียนอีกนะครับในการนำเอาหนังสือ New Say Hello One ในส่วนที่เป็น Student Book นะครับวันนี้เจอกันหน้าที่สามสิบเจ็ดนะครับผม นี่คือหน้าตาของหนังสือหน้าสามสิบเจ็ดนะครับที่จะเรียนกันในวันนี้ หนังสือหน้าสามสิบเจ็ดนี้เราไปเข้าในรายละเอียดกันเลยครับผม นั่นก็คือนะครับคำสั่งว่า talk with your friend นะครับ talk นะครับ T L K อ่านว่า talk แปลว่าพูด W I T H อ่านว่า with แปลว่ากับ Y O U R your แปลว่าของคุณนะครับ F R I E N D S นะครับอ่านว่า friends เติม s เป็นพหูพจน์นะครับแปลว่าหลายๆคน ก็เลยแปลว่าพูดกับเพื่อนของคุณหลายๆคน คุณครูก็เลยแปลให้ว่าพูดกับเพื่อนๆของคุณนะครับนี่ที่เมาส์คุณครูชี้นะครับนั่นคือคำแปล ก็เลยมีประโยคนะครับประโยคแรกเด็กผู้หญิงชี้ไปที่ภาพนี้นะครับซึ่งเป็นภาพลูกบาสเกตบอลนะครับแล้วก็เอาถุงคลุม แล้วก็เอาริบบิ้นผูกให้เห็นนิดหนึ่งแล้วก็ถามว่า is it a ball เหมือนที่คุณครูได้สอนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า is it a ball เป็นคำประโยคคำถามนะครับ นำ verb to be มาไว้ข้างหน้าคือคำว่า is นะครับ แปลว่ามันคือลูกบอลใช่ไหมนะครับคำว่าลูกบอลนี่คือลูกบาสเกตบอลลูกวอลเลย์บอลลูกฟุตบอลก็ถือว่าเป็นลูกบอลหมดเรียกว่าบอลเฉยๆก็ได้นะครับ คำตอบก็คือนะครับ yes it is ที่เมาส์คุณครูชี้นะครับ it is a basketball ใช่ครับมันคือลูกบอลแล้วก็อธิบายให้ละเอียดลงไปว่ามันคือลูกบาสเกตบอลนะครับ ส่วนประโยคนี้ก็เป็นรถเด็กเล่นนะครับแล้วก็เอากระดาษห่อริบบิ้นผูกแล้วก็ถามว่าอะไรครับ นี่คุณครูเขียนขึ้นมาเองนะครับนะลุงนะที่ลูกศรชี้เนี่ย ถามว่า is it a ball ถามเหมือนเดิมนะครับนะแล้วแต่ลูกจะตั้งคำถามนะครับนี่ครูพี่นันตั้งขึ้นมาเองว่ามันคือลูกบอลใช่ไหม นะครับคำตอบก็คือ no it isn't ไม่มันไม่ใช่ลูกบอลนะครับ it is a toy car toy car แปลว่ารถเด็กเล่นนะครับหรือว่ารถที่เป็นของเล่นนะครับนะ ว่าไม่มันไม่ใช่ลูกบอลนะครับมันเป็นรถเด็กเล่น นักเรียนลองอ่านดูนะครับนะนี่ที่คุณครูเขียนคำอ่านให้แล้วนะครับประโยคข้างบนนี้ไม่ได้เขียนให้นะครับนะ Is it a ball ตอบว่า yes it is it is a basketball ประโยคนี้ Is it a ball นะครับ No it isn't it is a toy car โอเคไหมครับลูกลองหัดพูดดูนะครับคำแปลคุณครูก็แปลให้แล้วหรือลูกจำไม่ได้ก็ดูคลิปหลายๆรอบนะครับนะ ส่วนหน้าถัดไปนะครับ ก็เป็นรูปเอาถุงคลุมเหมือนกันนะครับ มีเท้าโผล่มา แล้วก็นักเรียนอาจจะตั้งคำถามยังไงก็ได้นะครับ แต่คุณครูตั้งคำถามว่า are they heads นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะตั้งนะครับ are they heads นะครับ แปลว่าพวกมันคือศีรษะใช่หรือไม่ ศีรษะหลายศีรษะนะครับ เพราะเติม s นะครับ หรือคุณครูเขียนว่ามันคือหัวใช่ไหม หัวก็คือศีรษะนั่นเองนะครับคำตอบอยู่นี่นะครับ no they aren't no they aren't แปลว่าไม่ มันไม่ใช่ศีรษะหรือหัว they are legs พวกมันคือเท้านะครับ หรือว่ามันคือเท้านะครับ they แปลว่าพวกมันทั้งหลายนะครับ แต่เวลาแปลเป็นประโยค แปลว่ามันคือเท้าก็ได้นะครับ เพราะเท้าเป็นพหูพจน์นะครับนะ ต้องเติม s เพราะเท้ามีสองข้าง แล้วก็ต้องใช้ว่า they are นะครับ จะใช้ตรงนี้ประโยคคำถามใช้เป็น is it ไม่ได้นะครับนะ เพราะว่ามันมีสองข้างเท้าเนี่ยเป็นพหูพจน์นะครับ ถ้าเราจะถามว่า are they legs ก็ได้นะครับ ว่าพวกมันเป็นเท้าใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องตอบว่าอะไรครับ ตอบว่า yes they are นะลูกนะ ถ้าถามว่า are they are they legs นะครับ ตอบ yes they are แต่นี่คุณครูยกตัวอย่างว่า are they heads นะครับ are they heads นะครับ ต้องเป็นเสียงสูง no they aren't they are legs นะครับ ส่วนประโยคข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาดูรูปก็คือคล้ายกับหน้าถัดมาหน้าที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ คือเอาถุงคลุมลูกโป่ง แล้วก็ถามว่า is it a ball นะครับ is it a ball มันคือลูกบอลใช่ไหม ลูกโป่งกับลูกบอลนี่ไม่ไม่เหมือนกันนะครับนะ ถึงมันจะกลมเหมือนกัน ก็ตอบว่า no it isn't นะครับ ไม่ มันไม่ใช่ลูกบอลนะครับ it is a balloon มันคือลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งในภาษาอังกฤษคือบอลลูนคำศัพท์ต่างๆนะครับ ที่คุณครูอ่านให้ถ้าเป็นคำศัพท์ใหม่ๆนะครับ นักเรียนก็พยายามสะกดนะลูกนะ เช่นคำว่าบอลลูนเนี่ย B เท่ากับบอใบไม้ A เท่ากับสระอนะครับ L เท่ากับลอลิงสองตัวนะครับ L สองตัว double O เท่ากับสระอู N เท่ากับนอหนูนะครับ โดยอ่านว่าบอลลูนแปลว่าลูกโป่ง เพราะฉะนั้นป .หนึ่ง เนี่ยนักเรียนพยายามอ่าอ่านให้ออกนะลูกนะ คุณครูพี่นันได้เขียนคำอ่านได้บ้าง แต่ว่าบางครั้งก็ไม่ได้เขียนคำสะกดให้นะครับ ว่าที่อ่านว่าบอลลูนเนี่ยบอใบไม้เท่ากับตัว B อะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้บอกละเอียดทุกคำศัพท์ไปนะครับ ก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับนะ ถ้าคุณครูเจอศัพท์ไหนที่ศัพท์ใหม่ๆ คุณครูก็จะบอกนะครับ โอเคครับ เป็นว่าจบหน้าที่สามสิบเจ็ดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันใหม่หน้าที่สามสิบแปดนะครับ สวัสดีครับ